เหตุชิงทรัพย์ร้านทองคำภายในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านดาวคะนองนะคะ โดยผู้ก่อเหตุใช้ปืนข่มขู่พนักงานของร้านได้สร้อยทองคำไปกว่า สี่สิบ บาท ก่อนที่จะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีค่ะ ตำรวจนครบาลบุคโลเข้าตรวจสอบร้านทอง ร้านทองเพชรทองใบเยาวราชบนชั้นสองภายในห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีสาขาดาวคะนองนะคะ หลังจากมีผู้ก่อเหตุใช้ปืนข่มขู่เพื่อชิงทรัพย์เป็นสร้อยคอทองคำน้ำหนักรวมกว่า สี่สิบ บาท ซึ่งกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพขณะที่ก่อเหตุได้นะคะ พบว่าเป็นผู้ชายสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร สวมเสื้อแจ็คเก็ต สวมหมวกแก๊ปและแว่นตากันแดดอำพรางใบหน้าโดยใช้ปืนข่มขู่ให้พนักงานหยิบทองมาใส่ในกระเป๋าสะพายก่อนที่จะหลบหนีไปค่ะ
เขาใส่หมวกใส่แว่นตาเข้ามาเขาก็บอกว่าน้องหยิบหยิบมาให้หมดหนูก็นึกว่าเขาพูดเล่นสักพักหนึ่งเขาก็ควักปืนออกมาหนูก็เลยลุกขึ้นหยิบให้เขาเขาบอกหยิบมาให้หมดเลยหยิบตรงนี้ตรงนี้หนูก็หยิบหยิบหยิบให้เขา
อืม ตอนนั้นเขามียิงขู่หรืออะไร
ไม่มีค่ะเดินมาปกติไม่ไม่ได้บอกไม่ได้ขู่อะไรเลย
สังเกตเห็นเขาเดินไปมาหลายรอบหรือยังครับ
ไม่เห็นค่ะ
อ๋อ แล้วพอเราหยิบให้เขาแล้วเขายังไงต่อครับ
เขาก็เดินไปเลยอะค่ะ แล้วเขาสักพักก็มีเสียงปืน ข้างนอก
หลังก่อเหตุผู้ก่อเหตุได้วิ่งหลบหนีลงบันไดเลื่อนซึ่งอยู่ห่างจากร้านทองประมาณ หนึ่งร้อย เมตรค่ะ มีลูกค้าในห้างสรรพสินค้าพยายามที่จะเข็นรถเข็นใส่เพื่อขวางทางไม่ให้หลบหนี แต่ผู้ก่อเหตุได้ยิงปืนขึ้นเพดานเพื่อข่มขู่จนสามารถหลบหนีขึ้นรถจักรยานยนต์ที่จอดไว้หน้าห้างไปได้ค่ะ